สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนทุเรียนแปลงเล็กของเสี่ยนุนะครับ ที่บ้านทุ่งกลางอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีตามนะครับ ผลงานของ ไมโพเซต ที่เสี่ยนุนะครับ ได้เปิดใจใช้มาเป็นเวลา สองปีแล้วนะครับ จะเข้าปีที่สามหรือว่าทุเรียนอันนี้ปีกว่าๆนะครับ แต่มีความสมบูรณ์แตกยอดรัดใบอย่างต่อเนื่องนะครับ ยอดมีความอวบสมบูรณ์ต้นนะครับ ใหญ่สมบูรณ์กิ่งสมบูรณ์นะครับ เนื่องจากได้ธาตุอาหารที่ครบนะครับ ทั้งทางดินโดยไมโครกินพัทและทางใบไมโครเซตที่มีทั้งธาตุอาหารครบทั้ง สิบสี่ ธาตุ มีกลุ่มอะมิโนครบทั้ง สิบแปด ชนิด แล้วก็ตัวฮอร์โมนนะครับ ครบทั้ง ห้า กลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นออกซิน จิบเบอเรลลิน กรดเอฟซิซิก ไซโคไทนินนะครับ แล้วก็เอทิลีนนะครับ เนี้ยทำให้ทุเรียนแตกยอดรัดใบได้สมบูรณ์ ใบเขียวเข้มนะครับ เนี่ยทุกต้นเลยนะครับ ดูนะครับ กล้วยก็สมบูรณ์งามนะครับ ทุเรียนแตกได้ดีนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูครับ แปลงอันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อายุสองปี พุ่มใหญ่มากนะครับ นี่มีความสมบูรณ์กิ่งอ้วนสมบูรณ์นะครับท่านใดนะครับที่ทำทุเรียน แล้วมีปัญหานะครับ ทุเรียนยอดไม่รัดใบไม่สมบูรณ์นะครับ เมื่อท่านได้นำชุดไมโอเซตแล้วก็ไมโอกินพัดบำรุงดูแลทุเรียนท่านนะครับ ทุเรียนท่านจะมีใบเขียวสมบูรณ์นี่ครับ ได้อย่างสวนของเสนุที่ทุ่งกลางอย่างนี้แน่นอนนะครับ เนี่ยแปลงนี้เป็นพันต้นนะครับ มีความสมบูรณ์ทุกต้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูกันเป็นระยะนะครับ สวัสดีครับ